สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งศูนย์ห้า พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบองค์ไหนนะครับ พี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ พี่ๆครับที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง แปด สี่ แปด นะครับ พี่ๆครับ เราไปเริ่มองค์แรกนะครับ พี่ๆครับ อันนี้จะเป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ พี่ๆครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับ พี่ๆครับ องค์นี้นะครับ พี่ๆครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ๆครับ อยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะ พี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ๆนี่ พี่ๆก็เลือกชมก่อนนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะ พี่ๆนะ พี่ๆคนไหนดูแล้วสนใจนะครับ พี่ๆครับ ดูแล้วถูกใจนะครับ พี่ๆองค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ๆครับ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะ พี่ๆนะ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่สองนะครับ พี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่สองนะครับ พี่ๆครับ จะเป็นพระกุหนังนะครับ พี่ๆครับ นี่จะเป็นพระกุหนังนะครับ พี่ๆองค์นี้องค์ที่สองนะครับ พี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะ พี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับ พี่ๆครับ นี่ดูแล้วสนใจนะครับ พี่ๆองค์นี้องค์ที่สองนะครับ พี่ๆครับ อยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ นี่องค์นี้นะ พี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับ พี่ๆครับ ดูแล้วสนใจนะ พี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ พี่ๆครับ นี่ เลือกชมก่อนนะ พี่ๆนะ นี่ นี่ด้านหลังนะครับ พี่ๆครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ พี่ๆนะ นี่ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับ นี่ดูแล้วสนใจนะ พี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะ พี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่สองนะครับ พี่ๆครับ อยู่ในราคาที่สามร้อยนะ พี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่สามนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามนะครับ พี่ๆครับ จะเป็นลพบุรีหูยานนะครับ พี่ๆครับ นี่จะเป็นลพบุรีหูยานนะครับ พี่ๆองค์นี้นะครับ พี่ๆครับ องค์ที่สามนะครับ พี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่สามนะครับ พี่ๆครับ อยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้นะ พี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับ พี่ๆพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับ พี่ๆครับ ดูแล้วสนใจนะ พี่ๆนะ องค์นี้นะครับ พี่ๆครับ องค์ที่สามนะครับ พี่ๆอยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะ พี่ๆนะ นี่ พี่ๆคนไหนดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่สามนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ พี่ก็เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่ ถูกใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ผมรอรับสายอยู่นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สามนะครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ เราไปต่อกันองค์ที่สี่นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สี่นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่สี่นะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ด้านข้างนะครับพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับดูแล้วชอบนะพี่ๆนะ โทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่สี่นะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่ ห้านะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่ห้านะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่ห้านะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่ห้านะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยนะครับพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับองค์ที่ห้านะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วถูกใจนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วชอบนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้นะครับพี่ๆพี่ๆก็เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะนี่ นี่พี่ๆก็เลือกชมก่อนนะครับพี่ๆครับ นี่ เราไปต่อกันองค์ที่หกนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่หกนะครับพี่ๆ จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่หกนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อโตนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่หกนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่หกนะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่หกนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่หกนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับเราไปต่อองค์ที่เจ็ดนะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับพี่ๆครับจะเป็นสังกระจายเก่าไม่รู้ที่นะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นพระสังกระจายเก่านะครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับพี่ๆครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่เจ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ จะเป็นสังกระจายเก่านะครับไม่รู้ที่นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่เจ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ เจ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆเราไปต่อกันองค์ที่แปดนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่แปดนะครับพี่ๆครับ จะเป็น รูปหล่อ หลวง ปู่ ดูนะครับพี่ๆครับจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่แปดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ แปดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ แปดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจงนะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่เก้านะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่สิบนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับพี่ๆครับนี่ จะเป็นหลวง หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบนะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วถูกใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง แปด สี่ แปด นะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่ สิบนะครับพี่ๆครับนี่ อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่ สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับ จะเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับพี่ๆครับจะเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะจะเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่ แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับนี่พี่ๆก็เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ในราคาที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ เราไปต่อกันองค์ที่สิบสองนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับพี่ๆจะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบสองนะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบสองนะพี่ๆนะจะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆครับ นี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วถูกใจนะครับพี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่สิบสามนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบสามนะครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบสามนะพี่ๆนะจะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนถูกใจนะครับพี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับพี่ๆครับเราไปต่อกันองค์ที่สิบสี่นะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับพี่ๆครับจะเป็นชินราชหลวงพ่อหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นชินราชหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบสี่นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบสี่นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับพี่ๆครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่เราไปต่อกันองค์ที่สิบห้านะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นหลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่อยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดีดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่สิบห้านะครับพี่ๆครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นหลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบห้านะครับพี่ๆครับนี่นี่แบบนี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะนี่เราไปต่อกันองค์ที่สิบหกนะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัด พระขาวนะครับพี่ๆครับนี่ ผมถ้าผมเรียกไม่ผิดนะครับพี่ๆครับเนี่ยถ้าผมพูดผิดผมขออภัยด้วยนะพี่ๆนะผมเป็นมือใหม่นะครับพี่ๆครับ นี่นะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ สิบหกนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้นะฮะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบหกนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้องค์ที่ สิบหกนะครับพี่ๆครับ นี่ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับ โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับพี่ๆครับที่ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง แปด สี่ แปดนะครับพี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆเราไปต่อกันองค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับ จะเป็น นางพญากุ ลงทอนะครับพี่ๆครับ จะเป็นนางพญากุลงทอนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่จะเป็นนางพญากุลงทอนะครับพี่ๆครับ ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกไหมนะพี่ๆนะนี่ผมเรียกผิดผมขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อองค์ที่สิบแปดนะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับพี่ๆครับจะเป็นสีวลีหลวงพ่อ แช่งนะครับพี่ๆครับเอจะเป็นสีวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นสีวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบแปดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะเป็นสีวลีหลวงพ่อแช่งนะครับพี่ๆครับ จะเป็นสีวลีหลวงพ่อแช่งนะครับพี่ๆครับ จะเป็นสีวลีหลวงพ่อแช่งนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะองค์ที่สิบแปดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับจะเป็นสีวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆครับ นี่ แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่สิบเก้านะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่สิบเก้านะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่สามร้อยนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับพี่ๆครับ นี่ จะเป็นพระคงลำพูนนะครับพี่ๆนี่จะเป็นพระคงลำพูนนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะจะเป็นพระคงลำพูนนะครับพี่ๆครับพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้จะเป็นพระคงลำพูนนะครับพี่ๆครับองค์ที่ยี่สิบนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับพี่ๆครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะพี่ๆนะดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆจะเป็น เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ยี่สิบสองนะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่ยี่สิบสองนะครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่พี่ๆก็เลือกชมก่อนได้เลยนะพี่ๆนะพี่ๆชอบองค์ไหนก็โทรมาหาผมโทรมาปิดกับผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆครับองค์นี้อยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆเอาองค์ที่ยี่สิบสองนะพี่ๆนะนี่ นี่ดูเขาตอกนะครับพี่ๆนี่เขาตอกไว้แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับนี่ ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆครับ อยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับดูแล้วถูกใจนะครับพี่ๆโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆนี่ เราไปต่อกับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆครับจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะองค์นี้จะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับจะเป็นองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆครับของ อี พี วันนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ สำหรับ อี พี ที่หนึ่งศูนย์ห้าก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะผมพูดผิดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง ขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ